สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
สวัสดีครับพบกับรายการ Class A นะครับรายการที่มาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนของทุกคนในเวลา 1 นาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับพบกับวิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อนๆหลายคนนะครับเคยคิดไหมครับว่าเวลาเขาจัดเรียงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยเขามีวิธีการทำกันยังไง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับสำหรับชั่วโมงนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอมพิวเตอร์ ซึ่งนั่นก็คืออาจารย์หนึ่งจะมาตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆครับ
Class A กับอาจารย์หนึ่งจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวันนี้เรายังอยู่ในวิชาการเขียนโปรแกรมอยู่นะครับ การเขียนโปรแกรมเนี่ยมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทำกันประจำมากคือการเรียงข้อมูลนะครับ การเรียงข้อมูลในการเขียนโปรแกรมเนี่ยมีมากมายหลายวิธี แต่วันนี้จะเอาวิธีหนึ่งที่ใช้กันบ่อย และง่ายที่จะเข้าใจมาพูดกันนะครับ ก็คือ buble sort เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ buble sort ทำงานยังไง เราสมมุติว่าเรามีข้อมูลนะครับ 3 5 1 2 เราจะเรียงข้อมูลชุดนี้ด้วยวิธี buble sort buble sort จะจับคู่ข้อมูลทีละชุดทีละคู่นะครับ เรามาดูเงื่อนไขกันว่ามันจะมีเกิดการสลับค่ากันเมื่อไหร่ 3 กับ 5 3 น้อยกว่า 5 ไม่ต้องสลับนะครับ ปล่อยผ่านไป คู่ถัดมา 5 กับ 1 5 มากกว่า 1 1จำเป็นจะต้องสลับขึ้นข้างบนนะครับ คู่นี้จะเกิดการสลับ ถัดมาก็จะเป็น 5 กับ 2 คู่นี้ก็เกิดการสลับเหมือนกันเพราะ 2 น้อยกว่า 5 เมื่อข้อมูลรันมาถึง 1 รอบแล้ว ถ้ายังไม่เรียงก็กลับขึ้นไปทำใหม่นะครับ คู่ถัดมาครับ 3 กับ 5 คู่นี้ไม่ต้องเกิดการสลับนะครับ เท่านี้เราก็ได้ข้อมูลที่เรียงกันแล้วนะครับ 1 2 3 5
โอ้โห เป็นยังไงบ้างเลยครับสำหรับการเรียงข้อมูลแบบระบบ buble sort ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ อาจารย์หนึ่งครับ ก็ย้ำมาแล้วนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยออกข้อสอบบ่อยมากๆจำกันให้แม่นๆแล้วกัน เอาเป็นว่าชั่วโมงนี้นะครับก็ได้ตอบโจทย์กันไปแล้ว ชั่วโมงหน้าจะมาตอบโจทย์กันเรื่องอะไรอีก ติดตามได้ใน Class A ครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ